ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฮัลโหล สวัสดี วันนี้มีมาด้วยค่ะ มาด้วย เพราะว่าลุงแกเป็นห่วง <laughs> ก็มาป่าใหม่ยังไม่เคยมาเลยตรงนี้ใบไม้ร่วงหมดแล้วเห็นไหมคะข้างหลังเรา ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าใบไม้กับเห็ดเนี่ยมันจะแยกกันออกไหม <laughs> ไปลุ้นกันค่ะ ฮัลโหล ดูสิคะ ดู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  ดูสิดู เขารอเรา เห็นหน้าเราไหมเนี่ยหมวกมันร่วง <laughs> นี่จ้า เจอแล้วเจอแล้ว เหมือนเก็บเห็ดส่งท้ายเลยวันนี้นี่มันไม่มีเห็ด นี่จ้าเพื่อนๆ ก็ไม่รู้เห็ด <laughs> ปีนี้ไม่ค่อยออกเลย แล้วก็ไม่ทันหนาวแล้วเนี่ย ค่ะ มันจะไม่ค่อยทันหนาวแล้ว เอากองไว้ก่อนนี่เราเห็นละดอกนะคะ มีอีกสองดอก อุ้ยหลายดอกอยู่ค่ะ อู้ตรงนั้นเป็นแพเลย เดี๋ยวนะคะ ร้อนแล้วนะ จ้า บอกให้ลุงไปนั่ง นี่จ้า นี่จ้าเพื่อนๆ อุ้ยตายละ ดูสินี่ อะไรจะงามขนาดนี้ <laughs> พอได้มีให้เก็บแบบนี้มั่งนะ ไม่ได้เจอเลย แบบนี้ ดูสิ อู้ คือ ดอกใหญ่ๆอย่างนี้ นี่ค่ะ นานๆจะได้กับเขาสักที <laughs> ใช่ไหมนี่ นี่จ้าเพื่อนๆดูสิสีเดียวกับใบไม้เลยเห็นไหมคะ นี่ ได้อยู่ นี่ค่ะ เลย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 เก็บเลย นี่จ้าพอได้อยู่จ้านั่น ก็ว่าไปนะพอได้อยู่ แบบนี้ก็เอาจ้า ดีกว่าไม่มี ว่าเดี๋ยวหมดหน้านี้เราจะ <laughs> ไปเอาเห็ดที่ไหนมาให้เพื่อนๆได้ดูนี่ นี่ค่ะเพื่อน ดอก นะงามจริงๆนี่จ้างีกงอก็ใช้ได้จ้า เพื่อนๆดู ดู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 ค่ะดูดูดู อะไรคะนี่อะไรคะดูสิคะ มาเลยมาเลยมาเลย เก็บเลยเก็บเลยค่ะ เห็ดหนังไก่ค่ะ แต่ตอนนี้เอาทัดก่อน อู้ ยิ่งเจอยิ่งเจอยิ่งเจอเดี๋ยวก่อน ลุงมาชี้ให้ดูว่านู่นอีกนะหนังไก่เยอะมากเลย นะเราเก็บเลยค่ะเริ่มเก็บก่อนเลย ไหน ดูสิ ขันดอกติดตาอู้ นี่ก็หนังไก่จ้าเพื่อนๆโอ้โหนะคะดูสิคะนี่นู่นยาวไปนู่นเลยค่ะ เมีย โอ้ยนี่ยาวมานี่เลยค่ะเพื่อน นี่จ้าโอ้โหนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่จ้าดาวมานี่เลย ยาวไปยาวไปยาวไป ว่าแล้วเก็บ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  โอ้นี่ trattkantarell också det här många <laughs> Akta <laughs> เดี๋ยวฮะ อุ้ย เพื่อนคะ เจอขุมทรัพย์แล้วค่ะ เจอขุมทรัพย์แล้วเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราเจอขุมทรัพย์แล้ว เห็นนะคะ นี่ ดอกใหญ่มากเลย มาดู ดูนะคะ Ta den, jag tar kort redan. ของอร่อย5ดาวค่ะ เขาคือ นี่จ้า เขาคือของอร่อย5ดาวเราเห็นอีก เห็นอีก เห็นอีกค่ะ เป็นท่า เพื่อนๆ อุ้ยนะ เห็ดนะเห็ด ได้อยู่จ้า อันนี้ดอกสวย ดอกนี้สวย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  หนังไก่จ้า ชอบหลบอยู่ใต้ต้นสนนี่แน่ นี่จ้า เอาค่ะ เอา <laughs> มีน้องที่เมืองไทยอยากกิน เดี๋ยวเราเอาไปลวกน้ำร้อนแป๊บเดียวค่ะ ลวกแป๊บเดียวแล้วเขาก็เหนียวเลยค่ะ เขาจะเด้งเลย ลวกปุ๊บเนี่ยเด้งเลย นี่จ้า เดี๋ยวเอาไปลวกแช่แข็งไปฝากคนที่เมืองไทยหน่อย เขาอยากลองจ้ะ